คุณวิชัย ศรีขวัญ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ สิบเอ็ด ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณาอนุมัติให้ปริญญามหาบัณฑิต การพิจารณาอนุมัติการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร และอาจารย์ประจำหลักสูตร หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ ในหลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม การพิจารณาหลักเกณฑ์และวิธีการรวมถึงแนวทางในการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก การพิจารณาอนุมัติคำขอตั้งงบประมาณรายจ่าย จากเงินสะสม เพื่อสมทบเงินเข้ากองทุนพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณารายงานผลการดำเนินงาน ตามแผนบริหารจัดการความเสี่ยง ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบ สิบสอง เดือน การพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการอุทธรณ์และร้องทุกข์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาการขอเปลี่ยนแปลงผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ ในคณะกรรมการนโยบายการเงินและทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รวมถึงการพิจารณาปฏิทินการประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย